อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมจะทำเป็นมะเขือยาวสอดไส้หมูกับเมนูมะเขือสอดไส้หมูขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเดี๋ยวเรามาโขลกสามเกลอกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากโขลกรากผักชีก่อนเลยครับ ตามด้วยกระเทียมครับ พริกไทยครับ ตอนนี้สามเกลอของผมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาหมักกับตัวหมูกันเลยครับ ใส่ตัวหมูสับของเราลงไปเลยครับ หมักหมูสับของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราหมักหมูสับของเราทิ้งไว้ครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวมะเขือยาวกันครับ หั่นมะเขือยาวครับเราจะหั่นประมาณนี้ก่อนครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะหั่นให้เขาใส่ไส้ได้ครับ ใส่หมูสับเข้าไปข้างในแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เพิ่มความกรอบให้กับมะเขือของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ คนแป้งให้เข้ากับน้ำครับ ตอนนี้แป้งของเราได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำตัวมะเขือลงมาชุบและนำไปทอดครับ อ่าตอนนี้มะเขือสอดไส้ของเราเหลืองกรอบแล้วครับตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ สำหรับการจัดเสิร์ฟครับเราจะจัดเสิร์ฟแบบไหนก็ได้ครับวันนี้ผมมีพวกตะกร้าครับเราเลยแบบอยากได้ความเป็นไทยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมะเขือสอดไส้หมูกรอบๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ